สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเกี่ยวข้าวนะครับ มาเกี่ยวข้าวซอยพี่เขยนะครับ อยู่บ้านใกล้เคียงกันนี่นะครับ ก็มาพ้องัว พ้องัวตัวที่ว่าเคยมาถามราคาเพิ่นนะครับ เที่ยวนั้นยังบ่ออกลูกนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อง 150,000 เนาะพี่น้อง ของเพิ่นฮ้องไว้ 150,000 เป็นงัวแม่ใหญ่ครับ แม่บักใหญ่เลยแหละครับนี่ เบิ่งในโทรศัพท์ในรูปก็อาจสิตัวน้อยแน่เนาะครับ แต่งัวแม่ใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง ใหญ่งามเลยล่ะครับ หนังหนา งัวติดโบสเนาะครับ แดง สีแดง บักอย่างงามเลยล่ะครับนี่ เที่ยวนั้นเพิ่นฮ้องไว้ 150,000 เนาะครับ ตอนนี้ออกลูกมาได้ แต่ก็ยังบ่ทันถึงเดือนเนาะครับ นี่เนาะ ลูกก็เป็นลูก CY เนาะพี่น้อง ลูก CY CY ก็เจ้าเนื้ออยู่แล้วเนาะ ลูกโตบักใหญ่แล้วครับ ออกมายังบ่ทันถึงเดือนเนาะครับ ลูกโตใหญ่แฮงพี่น้อง แข้งขาบักใหญ่แล้วครับนี่ เป็นงัวลูกผสมเนาะ บ่แม่นเลือดร้อย แต่โครงสร้างว่าแม่นเลือดร้อยพู้นแหล้วพี่น้องนี่ โครงสร้างบักใหญ่เลยครับ นี่เพิ่นก็ได้งัวเข้ามาใหม่นะครับ ได้งัวเข้ามาใหม่ แต่เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอกมื้อนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นงัวตัวผู้นะครับ ผู้น้อยพี่น้อง คันเจ้าของเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิให้ข้อมูลได้อยู่เนาะ สำหรับราคางัวผู้น้อยกับแม่ขาว เพราะว่าได้ยินว่าเพิ่นสิขายอยู่เนาะ สองตัวนี้ แม่เฒ่าขาวนั่นก็นี่แหละครับ ก็เป็นงัวโครงเนาะพี่น้อง เพิ่นไปซื้อมา ซื้อมาขุนนี่แหละครับ ซื้อมาขุน ขุนได้กำไรได้นี่เพิ่นก็ขายออกเนาะ แต่สำหรับแม่นี่เนาะ โอ้ นมเต้านมสองเต้าเด้อพี่น้อง ว่าแม่นเต้าเดียว ลูกบ่ดูดเนาะ ไข่บักใหญ่แล้ว เนี่ยครับ เต้านมไข่สองเต้านะครับ สองเต้าข้างหน้านะครับ ลูกมันดูด บ่ดูดนะครับ มันบ่ดูด แล้วมันก็ไข่แล้วครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นรีดออกนะครับ มันไข่แล้วเพิ่นก็รีดออก คันไข่ใหญ่ปานนี้มันก็ดูดบ่ได้นะครับ ลูกยังน้อยอยู่นะครับ คุมดูดอยู่ครับ คุมดูด แต่มันหลุดปากนะครับ เต้าข้างนั้น น่าสิดูดแต่สองเต้าหลังแหละครับ ส่วนหลายเนาะ สองเต้าหน้าบ่ดูด มันก็เลยไข่เนาะ คุ้นนะพี่น้อง คุ้น สำหรับงัวแม่นี่ครับ ขนาดว่าผมบ่แม่นเจ้าของเนาะ มาอยู่ใกล้ก็บ่ฟึดบ่ฟัดใส่คนเนาะ นี่ เพิ่งออกลูกเนาะ เพิ่งออกลูก เบิ่งเลยพี่น้อง เบิ่งเงาหาง เบิ่งแผ่นหลังเนาะ บักใหญ่เลยครับ เอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนนำเพิ่นครับพี่น้อง นี่แหละครับ ลูกชายนี่ก็เฮ็ดพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้เลยแหละครับนี่ ลูก CY096 นะครับ ถึงสิบ่เป็นเลือดร้อย แต่ก็เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยแหละครับพี่น้อง งามครับ งาม <laughs> จากราคา 150,000 ตอนนี้ก็น่าสิฮ้องขยับขึ้นหลายอยู่ดอก อีก 200,000 รอๆ 200,000 พุ้นบ่จักแล้วพี่น้อง ได้ลูกแล้วเนาะ เนี่ยครับ เบิ่งลูกแล้ว หนังหนา แข้งขาบักใหญ่เลยครับ ขนาดบ่ทันอันนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ มาแล้ว มาเร็ว มาเร็ว เอาบักหล่ามา โอ้ พี่น้องครับ เบิ่งลูกแล้วครับ เบิ่งการให้ลูกนะครับ อาจสิบ่สูงคักเนาะพี่น้อง บ่สูงคักปานใดเด้อ สำหรับงัวแม่นี่ แต่เป็นงัวที่ หนังหนาเนาะครับหนังหนาแข้งขาใหญ่ ตันจื้อลือเลยล่ะครับ ไผเห็นไผก็มักเลยล่ะครับนี่ บางคนเพิ่นเห็น <laughs> เพิ่นจนเว้านะครับว่า งัวแถบตำบลนี่ บ่มีแม่ใดคือแม่นี่นะครับ สำหรับงัว ใส่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ส่วนหลายที่เป็นลูกกระทบ โครงสร้างใหญ่ก็จริงเนาะแต่เนื้อหนังมันบ่หลายเนาะแต่สำหรับตัวนี้นี่ สูงก็สิอยู่ประมาณ 150เนาะพี่น้อง บ่ได้สูงหลายเด้อครับนี่ แต่มันใหญ่ครับ ท้ายที่สูงอยู่ประมาณนี้แหละ150 50กว่าๆนะครับ มันซ่อนลูกชายเพิ่นเนี่ยครับนี่ นี่นะครับ ยืนเทียบกับแม่เนี่ย งัวน้อยนี่ยังบ่ทันถึงเดือนครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็เคยมาถามเพิ่นเนาะเที่ยวนั้นมันยังบ่ทันออกลูกเนาะ แฮ่ <laughs> ห่วงลูกเนาะ แต่ก็บ่ได้ฟึดฟัดบักอย่างคักเนาะเห็นลูกย่างมาก็ขยับตามมาซื่อๆ โอ้พี่น้อง มันคือไปทางงัวเลือดร้อยนะครับ หน้าหินเหียนนี่ครับ หน้าหินเหียน ตัวลูกนี่แห้ง <laughs> นี่แหละบักอย่างงามเลยพี่น้องเด้อ หน้าหินเหียนนี่ <laughs> มีเงินอยากจองไว้ครับนี่ ไปแต่ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะ ขนนี่ขนบักหลายเลยครับนี่ งัวน้อยตัวนี้เนาะ ขนหลายครับ ยังน้อยอยู่ เบิ่งใหญ่ขึ้นมาสิ เข้าตำราบ่เนาะ <laughs> แต่ความใหญ่นี่ใหญ่แน่นอนแหล้วครับนี่ เบิ่งแต่แม่แล้วครับ แม่นี่บักใหญ่เลยครับ เนื้อหนัง สมกับCY ก็ เนื้อหนังก็มาหลายอยู่แล้วล่ะครับตัวแม่ก็เนื้อหนังหลายอยู่แล้วเนาะครับ อยากจับออกมาแดดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับนี่ แต่เชือก พันวงอยู่ขาเนาะ คือสิดึงออกมาบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่แม่นงัวเจ้าของพร้อมเนาะ เอาไปไล่ใกล้ไล่ก็ <laughs> หาฟืดฟัดใส่ส้นบาดเดียวคือสิ <laughs> เด่นฮอดไสบุล่ะครับนี่ แต่งัวนี่คุ้นครับพี่น้องคุ้นคุ้นอีหลี เป็นบางตัวนี่เข้าไปใกล้บ่ได้แล้วงัวออกลูกใหม่นี่ เข้ามาแบบนี้บ่ได้เนาะ อันนี้งัวเพิ่นคุ้นเพิ่นเชื่องดีเนาะ เลี้ยงได้จัก 2-3 เดือนนี่ก็โอ้ลูกนี่เนาะ มีราคาเลยล่ะครับนี่ มีราคา ได้ราคาแล้วสำหรับลูก พี่น้องเบิ่งเนาะ หางนี่ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมหมดแล้ว อันนี้ <laughs> ถ่ายใกล้เนาะ ใกล้ฝ่ามือนี่ ซ้ำฝ่ามือยังลึกใหญ่กว่าแล้วเงาหางเนาะ เปเล็ดเป็ด โอ้ยอ่อนซ่อนน้ำเพิ่นครับ ผัวหางก็ลากดินหมดเด้อพี่น้อง สำหรับตัวแม่เนาะผัวหางบักใหญ่เลย เพิ่นว่าซื้อมาที่แรก เพิ่นซื้อมา 90,000 เนาะ 90,000 เพิ่นเว้ากับอ้ายผมเนาะ ซื้อมา 90,000 เขาเจ้าก็ว่ามันซื้องัวหมันมาเนาะมันอ้วนมันตัวใหญ่เนาะงัวมันตัวใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ได้ลูกแล้ว มีกำไรไปบักหลายแล้วนี่ ได้ลูกออกมาเนาะ นี่ครับ งัวก็เชื่องผู้โตนะครับงัวเพิ่น อันนี้บ่แม่นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยครับ เพราะว่าเที่ยวนั้นผมผ่านไปผ่านมามาเฮ็ดงานก็ เพิ่นซื้อตัวนี้มาก่อนนะครับ สำหรับตัวผู้น้อยนี่ แต่ตัว แม่เฒ่างัวโค้งนี่เพิ่นซื้อมาทีหลังนะครับแต่เชื่องครับ เนี่ยอยู่นำกันเชื่องคืองัวแม่กับลูกนะครับ เลี้ยให้กันนะครับ เป็นงัวโค้งครับ น่าจะเป็นงัวแยกลูกมาเนาะพี่น้อง เนี่ยนมห้อยนมก็คือมีห้อยลูกดูดนมอยู่เนาะ สำหรับงัวแม่นี่ พอมีกำไรเพิ่นก็ขายออกนะครับ ซื้อมา เพราะว่าที่เห็นๆ ก็สองชุดสามชุดแล้วเนาะ ตั้งแต่ผมผ่านไปผ่านมาเฮ็ดงาน ซุมรุ่นที่เพิ่นซื้อมาขุนไว้นี่ มีกำไร มีคนมาให้ ได้กำไร พอเพิ่นอันนี้เพิ่นก็ขายออกนะครับ แต่สำหรับแม่นี่คือสิ <laughs> ไปยากอยู่แล้วพี่น้อง ยิ่งมาให้ลูกจั่งซี้แล้วเนาะ อยากดึงออกมาใส่แดดให้เบิ่งเนี่ย แต่เชือกมันข้องขาอยู่เนาะพี่น้อง ออกมาแดดนี่ แดงบักงามเลยล่ะนี่ หน้าก็โหนกๆ ยาวๆ อยู่ดอก ก็ติดไปทางลูกกระทบอยู่เนาะ แต่เนื้อหนังนี่คือออกแบบหวานบราห์มันบักอย่างหลายเลยพี่น้อง ว่าถ้าโครงสร้างไปทางลูกกระทบหลายๆ ก็ ส่วนหลายงัวแถวบ้านนอกเฮาก็ คันน้ำเลี้ยงบ่ถึงเนาะ คันบ่งัวฟาร์มใหญ่เขาแบบนี้เนาะ มันสิเนื้อหนังบ่หนาปานนี้เนาะ ถ้าลูกกระทบโครงสร้างใหญ่ๆ นะ แต่เพิ่นนี่ออกไปทางบราห์มันแล้ว เนื้อหนังเนาะ หนังหนาปึ๊ดเลยล่ะครับ เบิ่งหนังคอแล้วพี่น้อง ย่นจนว่าเนาะ แข้งขาบักใหญ่ เย้ย อ่อนซ้อนนำเพิ่นพี่น้อง เอาครับ จั่งใดก็เบิ่งพอคลายเครียดเนาะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เห็นมันงามมันหยังก็ หรือเป็นจั่งใดก็ติชมเข้ามาได้เนาะ ราคาที่เพิ่นเคยฮ้องไว้ก็ 150,000 เนาะ ตั้งแต่บ่ทันมีลูก พี่น้องว่าแพงบ่ครับนี่ มันก็บ่มีตำหนิอิหยังเนาะ นมอิหยังก็บ่มีติ่งดอกพี่น้อง หางดอกหางหยังก็บ่มีเนาะ แข้งขา ขาทกขาถอน ส่วงบ่สุดบ่นี่ก็บ่มีเนาะ ปกติดีทุกอย่างเนาะ อู้ ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งตัวจริงนี่คือ มันส่ำควายตัวหนึ่งพุ้นล่ะ หนาปึ๊ดเลยครับ ขนาดออกลูกเนาะ เอา จั่งใดก็ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งคลายเครียดไปเนาะ คลิปหน้าก็จั่งมาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ